โครงสร้างในการพัฒนาประเทศไทย มีรูปแบบการพัฒนาอย่างเป็นระบบ มีคุณค่า และมีอัตลักษณ์ที่แสดงถึงการเคารพธรรมชาติและผู้อื่น ศรัทธาต่อความเชื่อ ศาสนา และมีสำนึกสาธารณะ โครงสร้างจึงเป็นกลไกและปัจจัยสำคัญของความอยู่ดีกินดี การพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจ และสังคมของประเทศ ดังนั้นการที่ประเทศชาติจะพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างเข้มแข็งและมั่นคง จำต้องอาศัยโครงสร้างหลักก็คือหมู่บ้าน เพราะหมู่บ้านนั้นถือว่าเป็นโครงสร้างทางการปกครองในระดับพื้นฐานที่เล็กที่สุดของประเทศ แต่มีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศแทบจะทุกมิติ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่หมู่บ้านจะต้องมีแผนที่สามารถกำหนดทิศทางการก้าวย่างเพื่อป้องกัน แก้ไขปัญหา และแผนการพัฒนาที่มีความสมบูรณ์ และครอบคลุมทุกๆสิ่ง ภายใต้หลักการพึ่งตนเองก่อนพึ่งหน่วยงานภายนอก และเชื่อในศักยภาพ ข้อมูล ข้อเท็จจริงของหมู่บ้าน โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกๆคนในหมู่บ้าน หมู่บ้านจะเป็นรากฐานที่เข้มแข็งได้ จำต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกคนในหมู่บ้าน ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน ชาวบ้าน และหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาสังคม ที่ต้องเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มสิ่งที่พวกเขาขาด เช่น องค์ความรู้และเทคโนโลยีต่างๆ ที่จะนำพาให้ทุกหมู่บ้านก้าวทันยุคทันสมัย และสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ดังเช่นหมู่บ้านแห่งนี้ บ้านทุ่งหลวง ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เดิมหมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นดังเช่นหลายๆหมู่บ้านของประเทศ ที่ยังขาดองค์ความรู้ และขาดการวางแผนในการจัดการกับปัญหา และพึ่งพาตัวเอง จนทำให้หลายๆปัญหาลุกลามบานปลาย จากปัญหาเล็กๆ กลายเป็นปัญหาใหญ่ที่หากปล่อยทิ้งไว้ คงเป็นปัญหาที่ยากต่อการแก้ไขจนกระทั่งผู้ใหญ่บ้าน คือนายประสิทธิ์ช้างแก้ว คณะกรรมการหมู่บ้านและชาวบ้าน ตัดสินใจหันหน้าเข้าหากัน เปิดเวทีประชุมร่วมพูดคุย แลกเปลี่ยนทัศนคติซึ่งกันและกัน จนได้ข้อสรุปว่า พวกเขาต้องหันมาจัดการกับปัญหาของตนเอง โดยเริ่มจากการทำแผนแม่บทของหมู่บ้าน และแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน ช่วยกันประสานงาน และส่งเสริมในทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านของพวกเขาเอง หรืออาจจะเป็นกิจกรรมที่พวกเขาต้องทำร่วมกับท้องถิ่น พวกเขาก็พร้อมร่วมแรงร่วมใจกันให้กิจกรรมนั้นๆสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี ปัจจุบันในหมู่บ้านทุ่งหลวงยังมีโรงเรียนชาวไร่ที่เน้นให้ทุกๆคนในหมู่บ้าน ทั้งเด็ก เยาวชน ชาวบ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน จนถึงผู้ใหญ่บ้าน ได้น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้กับชีวิตของพวกเขาอีกด้วย
ครับในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่ง จะต้องประสานความร่วมมือกับชุมชนกับหมู่บ้านก็ ใช้หลักการง่ายๆตามที่ที่ยึดถือมาตลอดก็คือบวร บ้านวัดโรงเรียนร่วมมือกันทั้งสามฝ่ายทั้งบ้านบ้านก็คือชุมชนในหมู่บ้านเรา วัดก็คือทางคณะสงฆ์ทางเจ้าวาดแล้วก็โรงเรียนสามประสานเนี่ยจะช่วยให้การศึกษาของหมู่บ้านของชุมชนเราเนี่ย พัฒนาขึ้นเด็กของเราก็จะได้มีคุณภาพยิ่งขึ้นครับผม
ในอดีตที่ผ่านมาหมู่บ้านทุ่งหลวงหมู่ที่สามแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่มีภัยแล้ง ซ้ำซาก และมีการน้ำท่วมซ้ำซากเช่นเดียวกันปัญหาของพี่น้องประชาชนอยู่ใน ในภาวะเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาเพราะงั้น ในในฐานะที่ผมก้าวเข้ามาเป็นผู้นำท้องถิ่นเนี่ยก็เลยตระหนักเห็นความสำคัญว่าการที่เราจะบริหารหมู่บ้านไปโดยที่ไม่มีข้อมูลหรือไม่มีแผนพัฒนาหมู่บ้านนั้นไม่สามารถกระทำได้ ซึ่งได้สิ่งเหล่านี้เนี่ย ในฐานะเราเป็นผู้นำหมู่บ้านเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการเรียนรู้เพื่อประสานงานกับหน่วยงานของกรมการปกครอง นำนำรูปแบบของคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยโดยแบ่งในภาพรวมเนี่ย รวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดฝ่ายเพราะงั้นพอเรานำแล้วเนี่ยเราก็ใช้วิธีการตั้งคณะกรรมการและแบ่งบทบาทกันให้เป็นแต่ละฝ่ายเพื่อให้แต่ละฝ่ายนั้นดำเนินการกลับไปจัดทำข้อมูลในด้านต่างๆเพื่อนำมาแก้ไขปัญหาหมู่บ้านเพราะงั้นพอเรานำข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยที่ยังไม่ได้สั่งเคาะเนี่ยนะครับในหมู่บ้านเนี่ยเราก็พบว่าปัญหาหมู่บ้านนี้เนี่ยหนึ่งพี่น้องเกษตรกรเนี่ย พอทำแล้วปุ๊บแล้วเนี่ยมีรายได้ในผลผลิตการเกษตรไม่แน่นอน สอง ปัญหาที่พี่น้องประชาชนพบบ่อยที่สุดก็คือภาวะฝนแล้งแล้ว ปัญหาที่พบซ้ำซากก็คือเวลาฝนตกมาน้ำจะท่วมทำให้พืชผักเสียหายเพราะงั้นเราจึงจำเป็นต้องมาวางแผนในการทำงานของเราเนี่ยแบ่งเป็นสองระบบคือพื้นที่ที่ในทิศตะวันตกเนี่ยเป็นพื้นที่ราบลุ่มแล้วในทิศตะวันออกเนี่ยเป็นพื้นที่ราบสูงเพราะงั้นในพื้นที่ราบลุ่มเนี่ยเราจะแบ่งไปในการทำนา นะครับในทำนาแล้วก็ปลูกพืชผักอายุสั้น แล้วในที่ราบสูงเนี่ยเราก็ใช้วิธีการปลูกอ้อยนะครับปลูกอ้อยแล้วก็ปลูกพืชผักเพื่อเศรษฐกิจสวนครัวในในด้านการอาชีพเสริมเนี่ยเราก็ให้พี่น้องประชาชนเราเนี่ยเลี้ยงโคขุน โคเนื้อเพื่อเอาไว้ในการเสริมในการอาชีพ แล้วก็ทำเป็นแผน ได้เราได้กำหนดว่าแผนที่หนึ่ง ที่คณะกรรมการหมู่บ้านสามารถทำได้ แผนที่สองเนี่ยเราสามารถทำร่วมกับท้องถิ่นได้แผนที่สามเนี่ยเราจะเราสามารถเชื่อมโยงกับหน่วยงานได้ พอเราได้ข้อมูลจากการประชุมประชาคมของหมู่บ้านอย่างนี้แล้วปุ๊บแล้วเนี่ย เราก็ได้เชิญท้องถิ่นและภาคีท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาประชุมเพื่อจัดทำแผน สิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งประจักษ์ได้ว่า หลังจากที่ปัจจุบันที่เราพยายามแก้ไขปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะใช้โอกาสของการเชื่อมโยงหน่วยงานภาคีทุกระดับนะครับไม่ว่าเป็นท้องที่ท้องถิ่นหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับจนทำให้พี่น้องประชาชนของเราได้รับการแก้ไขปัญหาในระบบของคณะกรรมการหมู่บ้านอย่างชัดเจน เวลาเรามี น้ำท่วม มาหรือฝนแล้งเนี่ยเราก็ให้ฝ่ายของเศรษฐกิจสมาชิกสภาเกษตรกรเนี่ยลงไปสำรวจข้อมูลนะครับแล้วก็นำข้อมูลผลพืชเสียหายทั้งหมดเนี่ยนำเสนอต่อท้องถิ่นและหน่วยงานอำเภออันนี้เราก็ได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องและประชาชนก็ได้รับ ค่าชดเชยสิ่งเหล่านี้มาโดยตลอดเพราะงั้นเราจึงมีความเชื่อว่าถ้าเราบริหารงานในรูปคณะกรรมการหมู่บ้าน มารวมเป็นอพยพด้วยกันครบทั้งเจ็ดฝ่ายนะครับยี่สิบห้าคนเนี่ยจะทำให้เราบริหารจัดการหมู่บ้านเนี่ยไปตรงตามจุดของคณะกรรมการหมู่บ้าน
นอกจากการรวมพลังแก้ปัญหาที่เจอแล้ว ผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน และชาวบ้าน ต่างช่วยกันระดมความคิด ส่งเสริมกระบวนการสร้างความเข้มแข็งในหมู่บ้าน และจะมีการต่อยอดการบูรณาการ การขับเคลื่อนการพัฒนาในทุกๆรูปแบบ ที่จะนำพาพวกเขาก้าวไปข้างหน้าด้วยตัวเองอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ทั้งด้านการส่งเสริมอาชีพ ด้านกองทุน และอีกหลายๆด้าน โดยไม่รอคอยความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอกหรือภาครัฐฝ่ายเดียว ด้วยความสามัคคีของชาวบ้านทุ่งหลวง ในการระดมความคิดจนกลายเป็นแผนแม่บทของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน และชาวบ้าน ช่วยกันกำหนดว่าชีวิตในวันข้างหน้าของพวกเขาและลูกหลานจะเดินไปอย่างไร รวมถึงการแก้ปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้ด้วยอย่างเป็นรูปธรรม และนำมาปฏิบัติได้จริง เป็นสิ่งหนึ่งที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืน พวกเขาเชื่อว่างานทุกๆงานนั้นจะประสบความสำเร็จได้ พวกเขาจะต้องร่วมกันคิด ร่วมกันทำ และร่วมกันรับผลประโยชน์นั่นเอง
สำหรับตำบลทุ่งหลวงนั้นนะครับเป็นตำบลใหญ่นะครับมี หมู่บ้านสิบหกหมู่บ้านนะครับเราก็มีการ ทำแผนเรื่องการประชาคมคือเป็นโครงการเทศบาลสัญจรนะครับเราลงไปร่วมกับเจ้าหน้าที่ของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะทำร่วมกันทำแผน นะครับเพื่อนำแผนนั้นมาทำแผนสามปีบรรจุในเทศบัญญัตินะครับ เรื่องการทำงานนะครับเราก็จะมีกิจกรรมร่วมกัน
วันนี้หมู่บ้านทุ่งหลวงได้เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เมื่อปัญหาหมดไป การกินการอยู่ดีขึ้น ชาวบ้านมีอาชีพทำเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้แล้ว แต่ถึงอย่างไรสิ่งที่หมู่บ้านต้องการจากภาครัฐ คือขวัญและกำลังใจในการทำงาน ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่จะต้องสื่อสารไปถึงประชาชน เทคนิคทางวิชาการในบางเรื่องที่จำเป็น ที่หมู่บ้านยังขาดเพื่อเติมเต็มการทำงานของหมู่บ้านให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
สำหรับหมู่บ้านนี้ก็คือบ้านทุ่งหลวงหมู่ที่หมู่ที่สามตำบลทุ่งหลวงนะครับ ก็อยากจะใช้คำพูดง่ายๆว่าบ้านฉันมีดีนะครับบ้านนี้มีดีอะไรมากมายนะครับที่ที่จะสามารถเป็นตัวอย่างและต้นแบบได้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการประชุมปรึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับปัจจุบันนี้ก็พบว่า เวลาเราออกมาหมู่บ้านชุมชนก็จะได้ รับข้อมูลข่าวสารไปปัญหาที่เราค้นพบว่าสำคัญที่สุดของตรงนี้นะครับและกม.จะเข้ามามีบทบาทได้อย่างไรก็คือ ปัญหาเรื่องน้ำท่วมและน้ำท่วมซ้ำซากแล้งซ้ำซากนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่หมู่บ้านนี้เขาเขาคิดกันมานานแล้วก็ยัง ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ เนี่ยผมก็ลงมาหมู่บ้านนะครับออกสำรวจหมู่บ้านคุยกับประชาชนว่า โดยเฉพาะช่วงปองดองเนี่ยก็จะถามเขาว่านโยบายที่อยากให้แก้ไขปัญหามากที่สุดคืออะไรเขาก็ตอบว่าเรื่องของปัญหาเรื่องน้ำท่วมกับแล้งซ้ำซากนะครับก็เลยปรึกษากันว่าจะทำยังไงกันดีปัญหามันคืออย่างไรนะครับก็ค้นพบว่า ลำห้วยแห้งนะครับซึ่งเป็นเป็นลำห้วยและลำรางซึ่งขนานกันลักษณะนี้นะครับปรากฏว่าไม่เคยมีการขุดลอกมาก่อนทั้งๆทที่ลำห้วยเนี่ย ของแห่งนี้นะครับเป็นที่รองรับน้ำจากภูเขาตำบลยางหักและทุ่งหลวงเวลาฝนตกมาเยอะน้ำก็จะไหลเข้ามาในลำห้วยแห้งแต่ว่าเนื่องจากสภาพปัจจุบันเต็มไปด้วยผักตบชวาแล้วก็ การตื้นเขินของลำคลองก็เลยทำให้เกิดน้ำท่วมเทศบาลแล้วก็หมู่ที่สามแห่งนี้นะครับเป็นประจำทุกปี เมื่อเมื่อทราบแนวทางแล้วว่าปัญหานี้เกิดขึ้นเราก็วางแผนแก้ไขว่าเราจะแก้ไขกันยังไงนะครับคณะกรรมการหมู่บ้านก็ได้ประชุมว่าเราควรจะขุดลอกคลองครับ ขุดลอกคลองเพื่อที่จะให้หนึ่งน้ำมันไหลได้สะดวกนะครับสองก็จะ ช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้ทีนี้ผมก็ถามว่าถ้าขุดลอกคลองแล้วเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงในเมื่อน้ำมาเยอะขนาดนั้นแล้วทำไมไม่เก็บไว้ใช้เพื่อจะแก้ไขปัญหาภัยแล้งนะครับ หมู่บ้านเขาก็ตอบมาว่าเขาได้ทำโครงการฝายชะลอน้ำไว้ห้าจุดเพราะฉะนั้นฝายตัวนี้จะช่วยเขาเก็บกักน้ำได้นะครับเมื่อประชุมกันแล้วก็เห็นพ้องต้องกันก็เลยเสนอโครงการไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ปรากฏว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเห็นความสำคัญนะครับก็จะปรึกษาคณะกรรมการหมู่บ้านบอกว่า ท่านต้องไปช่วยกัน present นะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านหรือกม.ต้องพูดให้ทางหน่วยเหนือเนี่ยท่านเห็นความสำคัญนะครับ หน่วยเหนือมาตรวจสอบก็เชิญคณะกรรมการหมู่บ้านไปพูดปรากฏว่า ก็ได้ผ่านนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับด้วยด้วยประสบการณ์จริงของเขาที่เขาเกิดปัญหา แล้งซ้ำซากน้ำท่วมตลอดปีเนี่ยเขาก็นำเสนอได้อย่างดีก็คาดว่าจะได้งบประมาณมาขุดลอกลำห้วยแห้งเนี่ยประมาณสองล้านห้านะครับก็จะได้แก้ไขปัญหาที่เขา ติดใจกันมาหรือรอคอยกันมานานนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของคณะกรรมการหมู่บ้านที่หนึ่งเขาเขาอยู่กับหมู่บ้านชุมชนเขารู้ปัญหาสองคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยเขามีความเข้มแข็งนะครับเขาสามารถที่จะนำเสนอข้อมูลแล้วก็สามารถที่จะ หางบประมาณมาได้นะครับด้วยด้วยสิ่งที่เขาทำกันมาช้านานนะครับอันนี้ก็คือคือประโยชน์นะครับแล้วก็ แก้ไขปัญหาเรื่องน้ำใช้อย่างหนึ่งก็คือมีการขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของของว่าทำไม ตอบโจทย์คณะกรรมการหมู่บ้านว่าเป็นหัวใจของหมู่บ้านแล้วก็เป็นรากฐานของแผ่นดินยังไงเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ว่านโยบายจากไหนมานะครับก็จะต้องมาลงสู่คณะกรรมการหมู่บ้านซึ่งซึ่งเป็นรากฐานของแผ่นดินหรือเป็นประชาชนที่อยู่รากหญ้าตรงนี้นะครับแล้วก็ผมคิดว่า ในการพัฒนาคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ หน่วย โคชชิ่งในอำเภอนะครับจะไปทำเองนะครับหรือไปชี้นำในยุคนี้ น่าจะเปลี่ยนเป็นสอนงานนะครับเป็นพี่เลี้ยงให้เขานะครับแล้วให้เขาฝึกปฏิบัติด้วยตัวเขาเองนะครับเพราะว่าสุดท้ายเขาก็ต้องอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับแล้วก็ให้เขาเขาคิดเป็นทำเป็นด้วยตัวเขาเองเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ที่ยั่งยืนได้ต่อไปในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็มองว่าองค์กรที่สามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาของทุกกระทรวงทบวงกรมได้นะครับอย่างถูกต้องและตรงจุดก็คือกม.ซึ่งมีความหลากหลายอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนที่มาจาก การเลือกตั้งนะครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิโดยตำแหน่งหรือมาจากผู้แทนกลุ่มอาชีพมาจากหัวหน้ากลุ่มบ้านนะครับอันนี้ก็คือหัวใจของหมู่บ้านแท้ๆเลยครับ
จากหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคต่างๆ วันนี้พวกเขาก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคเหล่านั้นมาได้แล้ว ปัจจุบันคนในหมู่บ้านก็เปลี่ยนไปเป็นหันหน้าเข้าหากันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย ปัญหาต่างๆหมดไป คนในหมู่บ้านไม่รอคอยความช่วยเหลือจากผู้อื่น พวกเขามีความมั่นใจว่าจะเป็นผู้กำหนดอนาคตของหมู่บ้านเอง พร้อมที่จะพากันก้าวไปข้างหน้าตามกลไกที่กำหนด พร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาความเปลี่ยนแปลงต่างๆอย่างไม่หวาดกลัว และพร้อมที่จะพากันก้าวไปอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน คณะกรรมการหมู่บ้าน รากฐานของแผ่นดิน